वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิป1ใน12ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ บางครั้งความผิดหวังที่ผ่านเข้ามา มันก็ยากที่จะลบเลือนไปจากใจได้ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่เราจะเริ่มทำในสิ่งแรก คือยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น หากเรายอมรับไม่ได้ มันก็คือรอยร้าวในชีวิต บางทีคนอื่นก็สามารถพูดได้ว่าอุ๊ยลืมไปซะ ตัดไปซะแต่คนที่เขากำลังรู้สึกในตอนนั้นล่ะ เขาจะทำได้ไหม แต่ยังไงก็ตาม มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน หากคุณเศร้า คุณทุกข์ไม่มีใครที่จะให้คำปรึกษาได้ ติดต่อมหาเดวีได้ค่ะ แบ่งปันช่วยเหลือในสิ่งที่ทำได้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีสิงห์ค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ คำพูดบางที แม้จะเป็นคำที่ห่วงใย แต่เมื่อคนที่รับฟังอาจจะมีความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล เพราะฉะนั้นคำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ใจค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเราค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน ความรักของแม่ ความเป็นแม่ จิตใจ ความเป็นแม่ ความห่วงบุตรบริวาร คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ หรือหญิงใดที่ต้องการมีบุตร ช่วงนี้จะมีข่าวดีกับลูกกับบุตรบริวารค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆกับมีเรื่องสองจิตสองใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของคุณเอง โชคลาภจากคนผิวสองสีกำลังจะมีเข้ามาค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค จงเชื่อมั่นจงศรัทธาในความดี แม้บางครั้งบางทีเนาะ มหาเทวีเชื่อว่าบางคนก็คิด เฮ้ยทำดีแล้วได้ดีจริง คือบางทีมันยังไม่ได้ณขณะนั้น จงเชื่อมั่น บุญไม่ได้หนีหายไปไหนค่ะ ยังรอเมื่อคุณชดใช้ในบางสิ่งหมดสิ้น บุญมาหาคุณแน่นอนค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลต่างประเทศ อาจจะเป็นทั้งในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวค่ะ ยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่มีข่าวดีกับลูกกับบุตรกับบริวาร มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพ มีองค์พระศิวะ มีองค์พระพิฆเนศ บูชาพระองค์ขอพรจากพระองค์ คุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆค่ะ ระมัดระวังหัวใจคือความเจ็บปวด คือบางครั้งนึกถึงเรื่องเก่าๆ คิดถึงสิ่งเก่าๆที่เคยเจ็บปวดทรมาน บางครั้งถ้าหากเราตัดมันไปได้ พยายามลืมมันไปได้ ความสุขก็จะเป็นของเราค่ะ วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ งานไม่ได้ดังใจ งานไม่ได้ตามเป้าหมาย ผู้ใหญ่ก็อาจจะเพ่งเล็ง เพราะฉะนั้นค่อยๆแก้ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ทำให้ดีที่สุด เมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว มันก็คงไม่มีคำไหนที่จะแทนคำว่าเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีสิงห์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 เกณฑ์ของความรัก ไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่มีข่าวดีกับลูกกับบุตรกับบริวาร ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ โชคจะอยู่จากคนผิวสองสีค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน อาจจะมีอุปสรรคปัญหากับผู้ใหญ่ จงมั่นใจ จงน้อมยอมรับ พยายามอ่อน อย่าพยายามแข็งค่ะ แล้วคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ โชคจากการเดินทางไกล สุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ